ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลใหญ่ในวันนี้ด้วยนะคะ และต้องขอขอบคุณลูกค้า เอ ไอ เอส ทุกท่านที่สนับสนุนกิจกรรมของเรามาโดยตลอด ท่านใดที่พลาดกิจกรรมวันนี้ไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะว่าเรายังมีโชคดีมีรถใหม่ซีซั่นสอง สามารถติดตามได้ที่ เอ ไอ เอส Facebook ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในนามบริษัท AddTech Hub จำกัดมหาชนนะครับ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้ร่วมกิจกรรมกับ เอ ไอ เอส นะครับในกิจกรรมโชคดีมีรถใหม่กับ เอ ไอ เอส นะครับและในวันนี้นะครับเรามาส่งมอบนะครับของรางวัล New Honda City Turbo นะครับให้กับลูกค้า เอ ไอ เอส ผู้โชคดีนะครับมูลค่ากว่า หกแสน บาทนะครับและในโอกาสนี้นะครับอยากขอเรียนเชิญลูกค้า เอ ไอ เอส นะครับติดตามกิจกรรมมากมายของทางบริษัทพร้อมของรางวัลต่างๆที่จะมีขึ้นต่อไปนะครับขอบคุณครับ
ครับดีใจครับไม่คิดว่าจะได้รางวัลใหญ่จาก เอ ไอ เอส ครั้งนี้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณ เอ ไอ เอส จริงๆครับใช้มาสิบปีแล้วครับสัญญาณดีมากครับที่สมุทรสาครสัญญาณดีมากๆเลยครับขอเชิญชวนให้พี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับร่วมมาสมัครเล่นเกมอย่างผมนะครับเพื่อได้มีรางวัลอย่างผมนะครับอย่างที่โชคดีอย่างผมนะครับขอบคุณมากครับ